งงไหมพอพี่นาคทีไรเราต้องพูดแต่เรื่อง
เออ
ตั้งแต่วันบวงสรวงจนวันนี้สองร้อยล้าน
เออ
จะมีทุกวัน
แล้ว
ทุกปี
ดราม่าตลอด
เออ
แล้วไม่มีได้ยังไงไม่รู้แก้วอ่ะไปเอามาจากไหน
แหม มันไปมีได้ยังไงก็ไม่รู้
ช่วงนี้มันมีสไตล์
สวัสดีทุกคนค่ะเอายังหนึ่งสองสาม
เออเออ
อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ยังไงคะพี่โอเริ่มเลย
โอ้โห
พี่บอก
เริ่มเลย
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ให้กูตั้งตัวเลยมา
เออ
ทำไมประกาศเลยอ่ะ
เออทำไมประกาศ
ประกาศประกาศว่ายุติใช่ไหม
เราแบบไม่เผาผีแล้วปะคะหรือ
ไม่ไม่ไม่ใจเย็นสิ
เออ
ใจเย็นแม่
อ่า
คือที่บอกว่ายุติเนี่ยคือ เอ็มอะทำบ้านนางงามขี้เมามาของตัวเองมาเอ็มทำมาสองปีแล้วแล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มยุติเนี่ย ในใจเราเองเอ็มกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลคะแนนที่เด็กเราไม่ไม่ได้เข้าไปเพราะเด็กเราก็ไปไกลมากๆแล้วสี่คนอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ไม่รู้สึกว่า
อ่า อืม
เขาเรียกว่าไงอะพี่ เหมือนเราเลี้ยงลูกเราอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วเมื่อลูกเราออกจากนอกบ้านไปอะแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยอะแล้วอยู่ดีก็แบบงอแงกลับมาเราก็เลือกที่ให้เล่นที่บ้านดีกว่าเราก็มีเวทีเหมือนกันทุกคนก็
เออ
love ในนางงามเหมือนกันแล้วบ้านเราก็เป็นบ้านนางงามเราก็ประกวดกันอยู่แต่ในบ้านแหละเพราะเอ็มพูดทุกครั้งเลยว่าการทำมิสขี้เมาเนี่ยเป็นการประกวดคนในบ้าน
อืม อืม
นี่หาคนเข้าบ้าน
แต่เราก็เตรียมเด็กมาพร้อมไงหลายคนเขามองอย่างนี้ไงเออมันก็เลยแบบแบบช้ำช้ำใจ
อ่า
หรือว่าเราอกหัก
นิดๆปะ เออ
ก็เลยแบบว่าสวัสดี
ไม่เกี่ยวเลยไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าเอ็มพูดแล้วเอ็มโหสาบานเนี่ยตอนหน้าต้นโพเนี่ยเราเล่นเราเล่น
อย่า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 
ยายายาไม่เอาไม่เอา
เอ็มเดี๋ยวมันหารเยอะอย่าอย่าอย่าหารเยอะ
โอเคโอเค ไม่เอ็มแค่จะบอกว่าเอ็มพูดกับเด็กทุกคน
เออ
จะไปประกวดไปเอาอะไร
เออ
อืม
หนูบอกหนูอยากได้มงเฟบูลัส
อ่า
อืม
เด็กก็บอกเลยค่ะว่าเอาไปทำอะไร
เออ
เด็กก็ยังแบบเด็กก็อึ้งสิเพราะสุดท้ายหนูจะเอามงเอามงแต่เอ็มสอนเด็กในบ้านว่า เอามงไปเพื่อทำอะไรต้องหาคำตอบนี้ให้ถูกก่อน
เออ
ไม่ใช่ได้มงถ้าอยากได้มงสำเพ็งก็มี
อืม
สั่งทำก็ได้แค่รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนขึ้นไปเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดบนเวทีเพื่อให้สปอนเซอร์รักเพราะว่าบ้านเราทำงานกับลูกค้า กับเงินเราทำเราต้องทำเงินขึ้นไปทำให้ลูกค้าเขาเห็นว่าเราเลิศฉันเดินได้ฉันหมุนฉันตอบคำถามได้ฉันรีวิวสินค้าได้ทุกอย่างจบเด็กลงมามีความเสียใจแต่ไม่ได้เสียดาย
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปวันที่น้ำเพชรมาขอที่ไปประกวดเราฮะได้บอกอะไรไหมหรือว่าเขามีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงอยากไปประกวด
บอกเหมือนกันเลยพี่บอกแต่วันแรกเลยวันนี้บอกว่าน้ำเพชรประกวดได้พี่หนูอยากไปปิงอยากไป คิมอยากเออคิมไปเป็นแบบ โหวตเข้ามาใดๆโฟอยากไป ก็เลยคุยชัดเจนว่าเป้าหมายคืออะไรขึ้นไปทำให้ดีที่สุดสุดท้ายเราต้องไม่มงถูกต้องแล้วคนจะได้ถามว่าดีขนาดนี้ทำไมไม่มง
อ่า
เป็นคอนเซ็ปต์
นี่เป็นกลยุทธ์ของเรา
ใช่เป็น และเอ็มเอาจริงนะเป็นอย่างนี้ทุกเวทีเลยเหมือนกันว่าอุ้ยทำไมลงไปทำไมไม่มงวะทำไมดีขนาดนี้ ความชอบของเราไม่เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะอะไรมากเพราะว่าเราก็ทำเวทีเหมือนกันเพราะสุดท้ายเราให้คนนี้แต่คนนี้สวยกว่าทำไมเอ็มว่ามันน่าจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เวทีเขากำหนดมา
อืม
จริงๆเอ็มสงสัยในผลคะแนนที่หลายคนในโซเชียลกำลังสงสัยเหมือนกันไหม
เออ
เพราะเขาอยากให้เปิดคะแนนออกมา
ครับ
ใช่ว่าตอนนี้โซเชี
กลางดู
เรื่องพวงหรีดอีก
ยลอยากให้เปิดคะแนน
ใช
เออห่ลายคนก็แบบสงสัยเรื่องเนี้ย
กฎกติกามันแบบว่าเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรื่องกฎพวงหรีดอะเราทราบเมื่อไหร่
เอ็มว่ามันเป็นอาจจะเป็นกลยุทธ์เป็นการตลาดของเขาแล้วกันเขาเขาอยากทำแบบไหนเวทีเราให้ดอกไม้เขาอาจจะให้พวงหรีดด้วยลดคะแนนเอ็มว่ามันน่าจะเป็นกลยุทธ์ในการขายของของเขา
อ่า อ่า
อย่างนี้มากกว่าเรื่องผลคะแนนที่ออกมาวันนี้
แต่
ก็ดูค่ะ แต่ว่าดูไม่รู้เรื่อง
แต่เราทราบตอนไหนว่าแบบเอ้ยมันจะมีแบบกติกาแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
เขามีกฎกติกาแบบนี้ด้วยอะไรขึ้นมา
เรารู้ก่อนประกวดไหม
พวงหลีดใช่ปะ
ใช่
ใช่
พวงหลีดเหมือนเขาบอกก่อนนะสองวันวันหนึ่งสองวันนั่นแหละ
ใช่
ตามที่โพสต์เลยใช่ไหมคือแค่
เออ
ใช่ค่ะใช่ใช่
สองวัน
แต่เรายอมรับใช่ไหมคะเพราะบางคนจะมองว่าเฮ้ยมันมันอยู่ดีมันก็นึกจะขึ้นอะไรอะไรขึ้นมามันก็โผล่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะเขาก็เขาก็ใช้คำว่าเขาเป็นเรียลลิตี้
อ๋อ
อ่ะก็ย้อนกลับมาที่เราแล้วทำไมอยู่ดีเราถึงจะยุติการส่งประกวดเวทีนี้
มันเหนื่อยเลย
นั่นแหละพี่เหมือนกันเลยถ้าอย่างที่เอ็มบอกว่าอยู่ในบ้านเราอ่ะ เด็กมันมีแต่รอยยิ้มอ่ะออกไปไปให้ไปให้คนมาบอกว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่เราไม่รับฟัง แต่ถ้าจะมาเปลี่ยน character ไปเลย ฉันมาจากบ้านนี้แต่มาให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นบ้านเธอ แล้วก็ไม่ให้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่างั้นก็อยู่แต่ในบ้านแล้วขอยุติดีกว่าเพราะว่า
อ่า
งานเราก็เยอะ
อืม
ทำไปก็ไม่ได้อะไร
อืม
ล่าสุดเนี่ย เอาเฉพาะ final เนี่ยอีสี่ตัวเนี้ยสองแสนนะ
ที่ทที่ทำขึ้นเวทีอะนะ
ที่หายไปเนี่ยรีวิวคอกับแตกเนี่ยเอาไปลงชุดลงอะไรหมดอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแล้วสองปีเอ็มอ่ะเอ็มบอกด้วยเราเอ็มขอบคุณไบอันมากๆที่แบบว่าให้โอกาสเราที่แบบว่าเอ้ยให้เอ็มเป็นคนทำนะ
อ่า
เพราะว่า
อืม
เราก็เต็มที่มากๆ แต่ว่าแค่ยุติเอ็มแค่ยุติไม่ได้แบบมีการแบบ
ไม่ได้ทะเลาะเนาะ
ถามจริงๆเคืองไหม
ไม่เคือง
เห็นน้ำตา
จริงๆ
เสียงเบา
ลูก
จากใจ
เชียร์
อ่ะ
จริงๆจากใจเลย
เอม
เคืองเรื่องเดียว
เรื่อง
เรื่อง
พวงหลีด
เออ
อ่าเพราะว่า
เพราะอะไรอะไรอธิบายมาหน่อย
นั่นแหละ
ไม่ได้เคืองเรื่องคะแนนด้วยนะ
อ่า
เออ
เธอลูกเรายืนอยู่บนเวทีมีคนเดินเอาปอแถวเอาพวงหลีดมาวางให้
เออ
มันก็รู้สึกไม่โอเค
สุดด้วยเห็นว่าได้เยอะสุดด้วย
เราไปสายมูมันอัปมงคล
อ๋อ เราถือเราถือ
แค่นั้นเราถือเอาอยู่ดีมาส่งพวงหลีดให้อย่างเงี้ยเคืองเรื่องเดียว
อ่า
เรื่องคะแนนจะตัดจะขึ้นใครเอาเอาเลย เพราะว่าไม่ได้หวังอยู่แล้ว
จริงๆพอเรารู้ว่ามันเปลี่ยนกฎเป็นพวงหรีดเรามีการแย้งไหมหรือมีการถามไหมว่าทำไมจะต้องเป็นพวงหรีด
เป็นพวงหรีดทำไม่ลดคะแนนที่อย่างอื่นทำไมต้องเป็นพวงหรีดที่คนไทย
พวงหลีดคือสปอนเซอร์ของเขา
อะไรนะเป็นพวงหรีดเรามีการแย้งไหมหรือมีการถามไหมว่าทำไมจะต้องเป็นพวงหรีด
เป็นพวงหรีดทำไม่ลดคะแนนที่อย่างอื่นทำไมต้องเป็นพวงหรีดที่คนไทย
พวงหลีดคือสปอนเซอร์ของเขา
อะไรนะ
เป็นสปอนเซอร์ของเขา
นี่ที่หมายถึงการนางงามเลยนะ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
ปีหน้าไม่ลงเหรอลูก
ฮะ
ปีนี้พวงหรีดแล้วปีหน้าไม่ลงเย็นมาอย่างนี้หรอ
ก็ตะโกนไปเหมือนกันว่ามึงกะตายจริงเหรอหรืออะไร
ไม่อันนี้เป็นสปอนเซอร์แบบจากงานศพอะไรโทษนะ
สปอนเซอร์ของที่
ร้านขายพวงหรีด
ร้านขายพวงหรีดลงเป็นเป็นสปอนเซอร์ของเวทีเขา
เออใช่ เออ
แล้วเขาก็น่าจะมีกิมมิคให้รู้สึกว่ามันเก๋
อ๋อ
อ่า
หน่อย เราไม่ได้เคืองเรื่องผลคะแนนหรือตัดคะแนนลูกเรา กะทิก็เดินมาถามเอ็มเหมือนกันว่าแม่ซื้อพวงหรีดให้คนอื่นไหม
อ่า เออ
กะทิปีที่แล้วที่ไปอยู่ในบ้าน เอ็มพูดกะทิว่าซื้อทำไม
อืม
ถ้าตัวเองได้อ่ะโกรธไหม
จะรู้สึกยังไงเออ
อ่า
เออจริงแม่เหมือนเรากะทิก็ไม่ได้ผิดที่มาถามเราเอ็มว่ามันเป็นการแช่งให้ตายมากกว่า
ไปแช่ง เหมือนไปแช่งเขา
อืม
คนธรรมดาไม่มีใครซื้อพวงหรีดให้กันนะ
เออ
เออเราก็เลยมองไปในแง่นี้
เราได้
ใช่เรามองไปแง่ดีแล้วก็อ่ะสมมติจ่ายเงินไปหมื่นหนึ่งอ่ะ
อืม
วันนี้มั่นเลยลงไปเลยสองแสนเพื่อให้คนอื่นบัฟใครได้ตังค์เขาไม่ใช่เรา
เออ
อ่
เออ
ได้คุยหลัง
อืม
จริงๆ
บ้านไหมว่ายังไงบ้าง
หลังบ้านเราเองค่ะคุยกับไบอันใช่ปะ
เออ กลับไปอ่าน
คุยอย่างเราได้เคลียร์ใจกันไหมหรือว่า
กับไบอันอะ
ไม่ได้ไม่ต้องเคลียร์เพราะไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทะเลาะเพราะทะเลาะเราพูดอยู่แล้ว
อ่า
เราก็จะแบบทำไมทำงี้ไม่เขาเราเข้าใจว่าบริบทเขาเป็นเจ้าของเวทีเขาต้องการ หาความว้าวอาให้อะไรอะไรเราก็อ่ะก็เป็นกลยุทธ์ของใครของมันเลย
สีสัน
แสดงว่าแล้วเราได้แจ้งไหมว่าเราจะไม่ส่งปีหน้าแล้ว
เราก็บอกโพสต์ตามนั้นเลย
แล้วเขาไม่หลังไมค์มายับเออ
บอกก่อนโพสต์ป่ะหรือว่าโพสต์ก็คือประกาศเป็นการประกาศ
โพสต์คือประกาศเลยเขาก็ทักมาอยู่ในเพจว่าขอบคุณนะคะ
อะอะไรนะ
เขาก็ทักมาขอบคุณนะคะ
ใจมา
ไม่มีการรั้งไว้
ไม่มี เราไม่ได้แบบไปแล้วนะอย่างนี้เนี่ย
สักนิดเดียวว่าไอ้เอ็มทำไมมีอะไรพี่ผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ถาม
อ้าวไม่ เอว่าหลายๆคนรวมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราเขาเรียกว่าไง ชนะแพ้ไม่เป็น
คือโกรธโกรธแทนเด็ก
ไม่มีน้ำใจนักกีฬา
แพ้แล้วพานอย่างนี้
หรือว่าไร้สาระ
เออ
แล้วจริงๆเราได้ปลอบใจน้ำเพชรยังไงบ้างกับเรื่องที่เรามัน
ไร้สาระ
เออ
น้องดูน้องดูหนักหน่วง
เกิดขึ้น เพราะนางรู้สึกว่าหลายคนมองว่าเขาทำคะแนนดีมาแต่อยู่ดีมาเสียตรงที่ที่เพื่อได้พวงหรีด
มาดีมากอะไรอย่างเงี้ย อีปงลี
เออ
เอว่าอาจจะเสียใจที่ทำเต็มที่
อืม
แต่ว่าเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านั้นถ้าใครมีดูคลิปเอ็มเข้าไปพูดน้ำเพชรว่าถูกต้องแล้ว เราไม่ได้ก็คือถูกต้องแล้วเพราะสุดท้ายแล้วทำเดินเต็มที่ชุดสวยตอบคำถามดีนู่นนี่นั่นสุดท้ายเขาไม่เอาแล้วจะทำไงได้เพราะเขาไม่เอาก็แค่ถูกต้องตามบริบทเราแล้วแค่นั้น
อ่ะ อ่ะที่จริงเอ็มจะพาน้ำเพชรไปแก้บนหรือไปทำเพราะว่าได้พวงหรีดเยอะหลายคนรู้สึกว่า
เออเออ
สายมูไงมีการ
อ่ะ
เออ
ไปแบบเออ
แก้เคล็ดไหมแก้
มันจะดูไม่
ตรงนี้
เคล็ดไหม
มงคล
มีไหม
มันจะดูไม่มงคล
แก้เคล็ดไหม
เดี๋ยวก็น่าจะนัดกันไปอาบน้ำมนต์หน่อย
เจ็ดวัดเลยไหม
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหม
เอาจริงๆเอาวัดเดียวพอ
อ่า
อ่า
วัดเจ็ดวัดเก่งเกินเดี๋ยวน่าจะเหนื่อย
อ่า
น่าจะตายจริง
อ่าจะมีอะไรฝากถึงใครไหม
เออ
อยากจะพูดอะไรถึงใครไหมหลายๆคนอาจจะคิดมันเป็นดราม่งดราม่าใหญ่โตอะไรเธอเล่นใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ฮะ เอ็มมาอ่านคอมเมนต์ใน TikTok นะ
อ่า
แพ้ไม่เป็นบ้างแหละ โกรธบ้างแหละนู่นนี่นั่นเอ็มอยากจะพูดตรงนี้เลยนะ ถ้าเอ็มอยากจะเอาแสงเอาสื่อวันนั้นเอ็มกรี๊ดเลยแล้วเอ็มก็ขึ้นไปบอกไม่
เออ อ่า
ก็จบแต่เอ็มเลือกที่จะไม่ทำและเอ็มรู้สึกว่าเอ็มให้เกียรติเจ้าของเวทีเด็ก คนอื่นเอาพวงหรีดไปให้พี่ไบรอัน
อืม
วิ่งไปดูคลิปได้เลยเอ็มกะทิเป็นคนวิ่งไปรวบเด็กตัวเองไว้ว่าอย่าทำแบบนี้
อ๋อ
แบบนั้นเลยแล้วเอ็มแก้ไปถึงตอนที่ปิงกินเบียร์บนเวทีเขาขายเบียร์ค่ะ
อืม
ไม่ได้ไปหามาจากบ้าน
ไม่ได้เตรียมมา
เขาช่ำกันทั้งงานเลยค่ะวันนั้นอยู่แล้วเพราะปีที่แล้วไบรอันก็ทำบ้านนางงามที่เมาก็กินรู้สึกว่าแล้วมันจบการแข่งขันแล้วด้วยไม่ใช่แบบว่าประกวดอยู่แล้วแบบมันจบแล้วมันปิดไลฟ์แล้วเขาก็หยิบกินก็ไม่ได้มีอะไร
อ่า
ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็การที่หยุดทำเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าเราทะเลาะกับใครก็แค่หยุดก็คือหยุดแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็หยุดไปเหมือนกันเลย
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเพลงเราสงกรานต์นี้มาแน่ไหม
อ่า
ยังไงยังไง
สงกรานต์นี้ยี่สิบเอ็ดวันอย่าตาเดี๋ยวโตลงเดี๋ยวโตลง
มัน เอออ่า
โตไม่สมบูรณ์โตไม
เ
เพลง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพลงเราเป็นยังไง
โอ้ยเพลงมันดังมาก
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะอ่
อ่ะ อ่า
อ่ะ
า
ดังมากตอน
เป็นยังไง
อุ้ยปล่อยเร็วมากนะใช่ป่ะ
เนี้ย
ใช่
ร้องไปแล้วสิแล้ว
ใช่ใช่
เร็วก็จะบอกว่าไวรัลเต็มเลย
มันดังมากมันดังมาก
ใช่ไหม
เธอเธอเธอคาดคิดว่ามันจะขนาดนี้ไหมตอนแรก
โคเวอร์เต็มเลย
ไม่คือเอ็มอะเอ็มรู้ว่าบางทีแรปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ตรงตลาดเขาก็จะมีตลาดแรปเปอร์ตลาดลูกทุ่งแล้วก็ปล่อยไปด้วยความขำรู้สึกว่าอ้าวอยู่ดี
อ่า
mass เฉยเลย
เออ
แล้วสรุปแม่มึงนี่คือใครข้างบ้านหรือว่า
แม่ใครอ่ะ
อ่ามันมาจากความเก็บกดของเราหรือเปล่าเพลง
คือแม่ใคร
ไม่พอนะฮะอู้ทำตั้งแต่ธันวาแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งมีแบบว่าเพิ่งจะว่างไปลงเสียงไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
นี้ อ๋อ
อ่า
ทำเองเลยไหมเพลงเนี้ย
ทำเองทำกับคนที่แต่งมนุษย์ป้าเลยน้องค่ะ
อ่ะมันมาจากไหนคำว่าแม่มึง
อ๋อ
inner น่ะ
มันก็เป็นมีม inner เราอาจจะดูลายหรือเปล่าแต่จริงๆเราน่ารักอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงๆมันต้องคนอื่นพูด
อ่า
เราเราเราอย่าชมตัว
เออ
เหมือนเหมือนเรียกมาให้นักข่าวด่าดิ
เอง
เราเราคาดหวังแค่ไหนเพราะว่าหลายคนบอกว่าเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในสงกรานต์ยี่สิบเอ็ด วันต้องมาแน่
มันต้องมาแล้วล่ะ
คนบอกว่าเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในสงกรานต์ยี่สิบเอ็ด วันต้องมาแน่
มันต้องมาแล้วล่ะ
ก็ถูกต้องค่ะ
อ่
อ่
อ่ะ
า
า
เอาอีกแล้ว
ตอนตอนนี้เราก็ดูแบบหยิ่งได้แล้วเพราะเพลงเราดังมาก
เออเพลงไม่หรอกสนุกมันเพลงปล่อยไปแป๊กๆก็เยอะไม่ค่อยมีคนพูดไง
อ่า
พอเพลงดังมันก็แบบเออนี่หน่อยสนุกดีเอ็มชอบเอ็มชอบ
รู้สึกยังไงบางคนเขาไม่รู้เป็นเพลงเราเขาบอกว่าเรา cover เหมือนเนียนเลย
แต่เห็น เออ ใช่มีเออมีคนก็ไปเถียงกับเรา
โกรธอยู่นะวันนั้นลงคลิปแล้วมีคนบอกว่าหน้าพี่เหมือนคนที่ร้องเพลงนี้เลยค่ะ พี่ lip sync ได้ตรงกว่าเจ้าของเพลงว่ะ กูก็เจ้าของเพลงเลย
ชี้แจงไหมชี้แจงตรงนั้นเลยไหมว่าเข้าใจหน่อยน้อง
ก็ทำเอะออกไปอะไรเงี้ยก็ขำๆมาค่ะ
ดีใจไหมพอเพลงนี้มันดังแล้วพอคนเริ่มร้องติดปากเป็นมีมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ดีใจดีใจเพราะว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นดีกว่าคอนเสิร์ตก็มากขึ้นแบบคนอยากฟังสดอะไรเงี้ยก็
อ่า
อ่าแล้วแล้วจ้าร้องยังจ้าร้องยัง
อีจ้าทำคนแรกเลยแต่ปากเป็นงี้เขาทำเป็น inner เป็นแบบ
เออ
เออเออ
แล้วก็ทักมาบอกว่าวันแรกกูงับปากตามมึงไม่ทัน
อ่า
ก็เลยไป inner ไป
แก้ใหม่ให้ไปแก้ใหม่
ค่ะ
อย่างนี้คุณจ๊ะร้องต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์คุณจ๊ะไหมหรือว่า
เก็บอยู่แล้วเก็บอยู่แล้ว
เพื่อนกันนะ
เพื่อนกันก็ไม่ไม่แคร์ไม่เอา
แต่คนอื่นร้องเก็บไหม
คนอื่นไม่เก็บ
แต่ถ้าเป็นจ้าแต่ถ้าเป็นจ้า
ไม่แต่แต่เพลงนี้ไม่ได้แต่งให้จ้าใช่ไหม
จะเก็บ ไม่ได้
เป็นเพื่อนกันไม่มี
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ่าสุดท้ายคุณเอมฝากครับเพลงเรา
ค่ะก็ฝากเพลงนะคะไม่ Your Mom is the best ละกัน
อ่า
เป็นเวอร์ชัน
อยู่ดีไม่ภาพภาษาอังกฤษเหรอ
เพราะว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมันจะต้องตูตูเยอะหน่อยอ่าเป็นแบบ
เป็นเป็นเวอร์ชั่น
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมล่ะ
ฝากด้วย
อ่าสดสดเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเป็นตัวจริง
อ่ะแป๊บนึงอ่ะอาจจะแป๊บนึงอ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบ auto-tune ให้แม่ดูลูก
อันเลยมา
อ่าเดี๋ยวบิว
ห้าสี่สามสอง
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะแม่มึงเก่งที่สุดในโลกมึงมันเลิศที่สุดแล้วค่ะเลิศมากมากอันนี้ก่อนแล้ว
อ่าเจ้าของตัวจริงนะยืนยัน
จำได้จำได้จำได้ทุกเนื้อเลยครับ
ฟังฟังสงกรานต์นี้
พอดีเลยเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปตัดท่อนแรกที่สัมภาษณ์เมื่อกี้
อ่า
โอเค
กล้องหันมานี้ที
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอ็มถ่ายรูปก่อนเอ็มถ่ายรูปก่อน อ่าถอยหลังนิดหนึ่งลูก
ขออินเสิร์ตนะจ๊ะ